สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกคนนะคะเข้าสู่ Daily ไอ ที ค่ะ และในวันนี้นะคะคุณผู้ฟังกำลังอยู่กับซีฉัตรปวีณ์นะคะ แล้วก็วงศาคณาญาตินะคะที่ซีได้เรียนเชิญมา ล้วนแล้วแต่เป็นสาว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 นี่มีสาวสี่คนนะนี่นะคะ แต่ว่าต้องบอกว่า ในช่วงนี้เราจะเริ่มค้นหาคนในอุตสาหกรรมที่ซีรู้สึกว่าโดนใจซีมากเลยอะแล้วที่สำคัญซีไม่ได้ใช้มาตรฐานซีวัดอย่างเดียว เพราะว่าคนเหล่านี้ทำแอปขึ้นมาแล้วติดสถิติ top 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 ตลอดเวลาเลยทีเดียวนะคะ แสดงว่าเขาต้องมีของอะไรบางอย่าง และที่สำคัญเป็นผู้หญิงซะด้วยเด็ดมาก หนึ่งในแอปพลิเคชันที่อยากจะให้ทุกคนรู้จักนะคะ ก็เป็นแอปของบริษัทที่ชื่อว่า Photoup แอปนี้ชอบทำแอปเกี่ยวกับการถ่ายรูปอ่าแต่ถ่ายรูปเสร็จแล้วเรื่องที่โดนใจที่สุดก็คือการแต่งรูป คือเขาไม่ได้แต่งแค่ภาพแบบฟิลเตอร์นู่นนี่นั่นนะ เพราะแอปลักษณะเนี้ยเมืองนอกอ่ะเขาทำเทพมาก แต่ในเมืองไทยที่เทพกว่านั้นก็คือ แต่งให้แบ๊วแต่งให้คิกขุคือการใส่ Sticker เข้าไป ดังนั้นเนี่ยบริษัทนี้ซีต้องเรียกรีบเรียกเข้ามาคุยเลย Photoup นี้เขามีทั้งหมดกี่แอปไม่รู้ แต่ที่รู้นั่งอยู่กับซีเกือบสี่คนนะคะ สวัสดีทุกคนเลยค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอเค เดี๋ยวหยิบไมค์มาใกล้ๆทุกคนก่อนนะคะ แนะนำตัวทีละคนได้ไหมคะ
ได้ค่ะ ชื่อปุ๋มนะคะปิยวรรณเนนพึ่งนะคะ ทำแอป Ribbon Camera เป็น Project Manager ของ Photoup ค่ะ
อ๋อพี่พี่เป็น project manager เลยพี่ปุ๋ม
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
นะคะอ่ะถัดมาข้างนี้ข้างหลัง หน้าตาแลดู Hey can you speak Thai
A little bit.
Oh my god is a look Korean มากเลยนะคะ เด็กไทยสมัยนี้นะคะ โอเค ชื่ออะไรคะ
ชื่อกรวัชราชัยวัฒน์นะคะ ชื่อเล่นชื่อเป้ ทำแอปชื่อ Colavia Stamp ค่ะ
Color Beer Stamp นะคะแบบนี้ละ
ใช่ค่ะ
ชื่อเปเปอร์ค่ะ อลิสราจงพานิชกุลค่ะ ทำแอป Distemper ค่ะ
อ่า
มะโมค่ะ วรมาอัมภัยรัตน์ค่ะทำแอปชื่อ Weird Camera
หน้าตาดูยังเรียนอยู่เลย นี่ยังเรียนไม่จบใช่ไหมคะ ใช้แรงงานเด็ก
ทุกคนทำงานหมดแล้วนะคะตอนนี้
จริงเหรอ คือเรียนจบแล้วหมดทุกคน แล้วก็คือนี่ full time เลยไหมคะในการทำแอป
ไม่ อันนี้เป็นงานเสริมของน้องๆนะคะ <laughs> เป็นงานเสริมกันหมดเลยค่ะ
อ้าว ฝิ่นนะฝิ่น ฝิ่นใช่ไหม นี่คือการรับฝิ่นใช่ไหมคะ
ใช่นะคะ เดี๋ยวบริษัทรู้ รู้กันไหมเนี่ย
เออ ไม่เป็นไร เพราะว่าก็ต้องเข้าใจนะคะบริษัทค่ะ เพราะว่าติดอันดับทุกแอปเลยนะคะที่น้องๆทำนะคะ
ค่ะ
แต่ว่า คืออัปเดตอยู่เรื่อยๆด้วย ก่อนอื่นเล่าถึงความเป็นมาของบริษัท Photoup นิดนึงว่าบริษัท Photoup นี่คือทำแอปเหรอคะ
เดิมทีเดียวเนี่ยเราเป็นบริษัทชื่อว่า iApp Creation เราทำแอปบน App Store เนี่ยมาประมาณ สาม ปีละ เป็นกลุ่มคนไทย เป็นเด็กวัยรุ่นนั่นแหละ
เน้น iPhone อย่างเดียว
iPhone อย่างเดียว แล้วก็คนไทยไม่ค่อยรู้ว่าจริงๆเราทำแอปขายตลาดอเมริกานานแล้ว
อืม
อืม เป็นพวกแอปที่ อ่าเกี่ยวกับ private ของเครื่องการล็อกเครื่องการอะไรอย่างเงี้ย
จริงมากไม่เกี่ยวกับอะไรแบ๊วๆที่คนไทยชอบโหลด
ใช่ ไม่แบวเลย เสร็จแล้วเนี่ยก็ได้รู้จักกับทางคนทำที่ที่ iApp ใช่ไหมคะ แล้วก็ก็มีแอปอยู่ตัวหนึ่งเป็นแอปที่เป็น Camera เรามีแอปดีแต่เราขาดคอนเทนต์
อ
แล้วเราก็มองเห็นว่าเฮ้ยคือตัวพี่เนี่ยเป็นคนชอบงานศิลปะมากก็แบบว่าไลค์แฟนเพจไลค์ไลค์ไลค์วันหนึ่งพอเรามี
ืม ไลค์คือเราไปไลค์แฟนเพจชาวบ้าน
ใช่ที่เป็นงานศิลปะแล้วก็คิดว่าโอ้โห follower เขาเยอะเนาะบางคนก็เกือบแสนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
น้องก็ทำ product ขายอะไรไปแล้วก็แบบชวนเขามาทำแอปกันไหม
อืม
อืมเพราะว่าเราอยากเสนองานของน้องๆพวกเนี้ยให้เป็นที่รู้จักของชาวโลก
คือเหมือนว่าเราก็มี community คือเป็นแบบเครือข่ายสังคมของน้องๆที่วาด Cartoon เก่งๆเหรอคะพี่
ใช่ใช่คือด้วยความชอบของเราไงแล้วก็ตามตามตามไปเรื่อยๆแล้วพอเอ่อมีงานงานหนึ่งเป็นอีเวนท์ที่รวมนักวาดเขาไปจัดนิทรรศการการชื่องานรวมเส้นพี่ก็ไปสอยเลยค่ะชอบใครก็แบบทำแอปไหมอะไรอย่างงี้
อืม งานอะไรนะงานรวมเส้นเหรอ
ใช่งานรวมเส้นเป็นงานรวมนักวาดมีคนจัดค่ะแล้วก็ได้รับประสบความสำเร็จอย่างดีก็คือคนที่ชอบงานเนี่ยก็จะไปรวมกัน
ใครจัดนะ อืม อืม อ๋อแบบคนคนในแวดวงนี้จะรู้จักงานนี้
ใช่ใช่พี่ก็เริ่มจากหกแอปแรกก่อนเรามาทำกันก่อน
โอ้พี่เริ่มทีเดียวหกแอปเลยเหรอคะ ผู้ชายเขาเริ่มกันทีละแอปนะพี่
ก็คือคือเรามีนโยบายว่าเราอยากให้ทุกคนมีแอปเป็นของตัวเอง
อ
ไม่ใช่ว่า
ื ม
หนึ่งแอปแล้วมารวมแบบทุกคนเราอยากให้ทุกคนสามารถพูดได้เต็มปากว่า
แอปฉัน
ฉันมีแอปเป็นของตัวเองนะบน App Store เพื่อให้เขาเกิดความภูมิใจแล้วพี่มองว่าศักยภาพของเขาเขาทำได้ทั้งแอป
อืม
หมายความว่าพอออก Sticker มาแล้วออกมาอีกในอีเวนต์ต่างๆซัมเมอร์ปีใหม่วาเลนไทน์คุณก็วาดมาเลยเพราะฉะนั้นคนที่พี่เลือกก็จะต้องแบบสามารถวาดรูปได้เรื่อยๆอืม
อืม ค่ะ อ๋อ ก็คือเป็นคนที่คำว่าสามารถวาดรูปได้เรื่อยๆคือขยันวาดนะ
ใช่ใช่ก็มีไอเดียบรรเจิดอะไรเงี้ยก็เชิญมาทำชวนมาทำ
เดี๋ยวค่ะพี่สามารถวาดรูปได้เรื่อยๆเนี่ยมันต้องขยันวาดขนาดไหนวาดทุกวันวาดทุกห้านาทีหรือวาดทุกอาทิตย์
ลองถามน้องๆได้ว่าเขาอัพแฟนเพจเนี่ย
ขอหันหันไปดูหน้าตาหน่อยหน้าตาดูสดใสแสดงว่าไม่ได้วาดหนักมาก
หนักค่ะ
จริงเหรอ
หนักมาก
ยังไงขนาดไหนคะ
คือจริงๆแล้วอะปกติเป็นเออเขาเรียกว่าไงพนักงานออฟฟิศอยู่แล้วก็คือต้องวาดรูปทั้งวันอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วพอกลับบ้านมาก็ต้องมาวาดนู่นนี่นั่นอีกเหนื่อย
อาชีพหลักคืออะไรคะ
เออเป็น artist ค่ะ
ก็ทำงานคล้ายๆกันนี่ใช่ไหมก็ไม่ได้ฉีกแนวมาก
ใช่ใช่ ไม่ฉีกแต่ว่ามันจะเยอะ
เขาคืองานหนักอยู่แล้วใช่ไหมก็ต้องวาดมี
ใช่ใช่
detail เยอะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะแล้วเราวาดทุกวันสรุปอันแอปที่เราทำ
ว่าทุกวันไหมมันแล้วแต่ว่าช่วงไหนที่จะมีเซตเพิ่มเข้ามาในแอป
อืม
ช่วงนั้นก็จะบี้อยู่ตรงนั้นแหละค่ะ
มาจากไหนเนี่ยมันมาจากไหนแล้วจะรู้ได้ไงว่าจะวาดอะไรเข้าไปอ่ะ
ก็คือพี่ปุ๋มอะค่ะเขาจะให้โจทย์มา
อ๋อ
เออว่าเดือนนี้ช่วงเดือนนี้ไม่มีเทศกาลนี้นะก็ให้วาดอย่างกุมภาเป็นวาเลนไทน์เมษาจะเป็นสงกรานต์อะไรเงี้ยค่ะอืม
อ๋อ ค่ะ นี่คือตัวแม่ในการผลักดันเหรอคะพี่ พี่เป็นตัวแม่เลยในการผลักดันให้เอ่อเครือข่ายของเราอะวาดออกมาได้โดนใจแล้วก็มีอัปเดตเรื่อยๆใช่ไหม
ใช่ พี่เป็นบกแล้วก็ต้องตามงานน้องๆอ่ะ
อืม
อ่าเดือนนี้ส่งกันหรือยังจ้าอะไรอย่างงี้
อ๋อ feeling ถ้าเป็นบกหนังสือ Cartoon ก็จะแบบว่าเอานักเขียนวาดมาวาดมาวาดมาจ้าให้เจให้เจอย่างเงี้ย
ต้นฉบับอ่าใช่ ใช่ใช่
แต่ว่าอันนี้เวอร์ชันนี้คือแบบเอาโจทย์เอาโจทย์เอาโจทย์ไปแล้วก็วาดมาอย่างงี้ใช่ไหมคะแล้วก็มาแอปในเออเขาเรียกอัปเดตในแอป
อ่าใช่ใช่ใช่ ใช่
ใช่ไหมคะและนอกเหนือจากนี้ แอปมันเหมือนกันหมดคือความเป็นกล้องแต่ต่างตรงที่ว่าตัวเป็นตัวปั๊มในกล้องอะ
ใช่ใช่ใช่
ที่ character ไม่เหมือนกัน
ใช่
เราเออเรามีโจทย์ยังไงคะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยคนที่พี่เลือกมาทำแอปเนี่ยเขาจะต้องมีลายเส้นที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาเอง
อืม
ต่อให้เขาวาดคนที่แบบไปเล่นน้ำอย่างเงี้ย เขาก็จะวาดออกมาไม่เหมือนกัน
อืม
เพราะว่าเขามีเขามีความสามารถมีลายเส้นที่แตกต่างกัน
เช่นไงเช่นไง
เช่นยังไง
อ่างี้เลยนี่เลยนี่
เช่นเช่น
นี่แอปอะไรนะคะ
Distemper ค่ะ
Distemper เป็น
เราจะอัดไปด้วยอ่า
หนูน้อยกางเกงแดง
อธิบายหน่อยอธิบายความเด็ดของแอปตัวเองหน่อยค่ะ
เออ
ช้าง
ค่ะ
เขาจะมีตัว character ที่เป็นตัวของเขาอะ
อืม
ที่แบบเด่นๆก็คือเป็นเด็ก กางเกงแดงอ่านะคะแล้วก็จะมีช้างกระต่ายลายเส้นเขาจะเป็นเด็ก
อืมตัวนี้ เด็กน้อยอนุบาล น้องหมีน้อยมีปลาหมึกแดงๆปากกลมๆช้าง่น้อยอย่างงี้คือแบบแบ๊วๆอ่ะน่ารักอ่ะ
ๆใช อืม
แล้วยังไงคะแล้วเราหา
ฮาโลวีนเป็นยังไงนะฮาโลวีน
เราหากินกับมันยังไงนี่คือวาดมาจากตัวเราเองหรือ
อ่านิดหน่อยค่ะ <laughs> แล้วก็เป็นคนที่ชอบช้างก็เลยวาดช้างลงไปด้วย
นี่คือหน้าหน้าเราเหรอนี่คือหน้าเราเหรอ
เหมือนไหมคะ
เหมือนครับ
เหมือนมากค่ะคุณผู้ฟังคะคือเขาวาดมาจากตัวเขานะคะเวอร์ชันที่เป็น Cartoon ลายเส้นน้อยๆแต่ว่าซีว่าลายเส้นน้อยๆสื่อสารง่ายอ่ะมันมีตรงนั้นไหมเพราะว่าลายเส้นแทบทุกอย่างในบริษัทของ
ใช่ค่ะถูกต้อง
Photoup น้องๆในเครือข่ายจะวาดลายเส้นน้อยแต่ลงสีที่
ใช่ ใช่
ที่ดูเด่น
ใช่ถ้าเกิดอืมเพราะว่า Sticker สำหรับแต่งรูปสแตมป์สำหรับแต่งรูปมันจะต่างกับสแตมป์ของการแชท
ๆอือหือ
สแตมป์แต่งรูปเนี่ยคือเราจะต้องไปใส่ในรูปซึ่งมีความเยอะอยู่แล้วเราจะต้องเล่นกับรูปถ่าย
อืม ค่ะ
อืมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามันน้อยแต่มันน่ารักมันก็จะง่ายต่อการที่ไปแต่งรูป
อืมเป็นอย่างนี้นี่เอง
อืม อืม
พี่คะเราหากินกับมันยังไงคะวาดรูปนี่เขาว่าจิตรกรไส้แห้งนะสมัยก่อนถูกไหมคะ
สมัยนี้ตรงกันข้ามเลยค่ะ
ไส้แห้งไหมคะน้องดูเออ โอเคนะไม่แห้งนะกำลังดีนะคะไม่ถึงกับอ้วนพี
ก็อ้วนพีบ้างบางคน
อ้วนพีบ้านแสดงว่าได้ตังค์พอเหมาะพอสมนะ
น้องๆสมัยนี้นะคะที่เป็นนักวาดเนี่ยเขาจะมีแฟนเพจเขาจะมีแฟนคลับของเขาเวลาเขาทำ
อืม
Product อะไรออกมาก็จะมีคนซื้อ
อ๋อคือแบบว่าสมัยเนี้ยก็เอาแฟนคลับมาเป็นเหมือนฐานคนที่ติดตามเราอยู่แล้วพอปล่อยอะไรมาก็เหมือนเขารับข่าวเราตรงๆเลยแต่ละคนแฟนคลับเยอะไหมอะ
ใช่ใช่ ใช่ คนนี้เยอะ
ไปมี
พอน่ารักเหรอจ๊ะยังไงจ๊ะ
อันนี้ไม่รู้อะค่ะ
ชอบคนนี้ใช้ได้อะมีของนะ
มีประมาณตอนนี้มีเจ็ดหมื่นแปดพันคน
ก็มีเยอะแล้วพี่ก็มีเจ็ดหมื่นโอ้โหเซเลบนะจ๊ะเจ็ดหมื่นนะจ๊ะเยอะกว่าเซเลบบางคนอีกนะคะอ่ะอย่างนี้คนนี้มีแฟนคลับอีกคนแฟนอ่าแฟนเพจชื่ออะไร
ชื่อคอลเวียเลยค่ะ
คอลเบียสะกดสะกด
ใช่ K O R A W I A ค่ะ
อ่า ของเราของเรากี่คนกี่คนละคะ
แค่หมื่นสามค่ะ
โอ้โหหลักหมื่นทุกคนเลยเหรอ
ใน Instagram เท่าไหร่
หมื่นสามค่ะ
หนึ่งสาม
มี Instagram ด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ชื่ออะไรคะ
This Paper ค่ะ
สะกด
D H I S P A P E R ค่ะ
ที
ชื่อเดียวกันทั้ง Facebook แล้วก็ Instagram โอ้โหเป็นหมื่นก็เยอะนะ
ค่ะ
อุ๊ย
แล้วของเราล่ะ
น้อยสุดเลยอะไม่กล้าบอก
พี่หันข้างนี้ดีกว่านะคะ พี่เริ่มพี่เริ่มเออคอคอเคล็ด
ค่ะอ๋อมีแฟนเพจมีเจ็ดพันค่ะ
ก็เยอะแล้วนะคะ เยอะแล้วนะ ดาราบางคนเนี่ยไม่ถึงห้าพันนะคะเจ็ดพันชื่ออะไรคะ
ชื่อมาโมค่ะ
อ่ามา
เอ่อสะกด M A M O เลยค่ะ
M A M O นะทั้งเป็นเอ่อ
ใช่ค่ะ
Facebook Instagram
อ่า ถ้าเป็น Instagram จะชื่อ Mamolism ก็คือ M A M O แล้วก็ L I S M
อ่าแล้ว
ค่ะ
character ของตัว Cartoon เราต่างจากเพื่อนๆยังไงบ้าง
อ๋อก็ก็จะเป็นคล้ายๆโม <laughs> เป็นแบบว่าหน้าตาประหลาดประหลาดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
จะพาสเทลหน่อยไหม
พาสเทลหน่อยๆค่ะอืม
อืม เวลาที่เราให้โจทย์น้องๆอะค่ะพี่ เราบอกเขาว่าอะไร เรารู้ได้ไงว่า คนดูอยากได้อะไร เพราะว่าของพี่สิว่ารู้ใจคนนะ เพราะว่าถ้าเกิดทำแอปพลิเคชันหรืออัปเดตขึ้นมา แล้วมันติด ranking ของการดาวน์โหลด คือเป็น top application ในการดาวน์โหลดได้เรื่อยๆใน App Store เนี่ย ถือว่าเก่งมากนะคะ แล้วเราไม่มีทำ Android เลยเหรอคะ
มีค่ะ มี ตอนนี้ Android เนี่ยเรามีอยู่ประมาณ ห้า แอปนะคะ ซึ่ง
ทำไมเราทำ iPhone ก่อนนะพี่ทั้งที่ Android มันดูปล่อยง่ายกว่าเยอะเลยอะ
จริงๆแล้วเนี่ย เอิ่ม ตอนที่เราทำ คือบริษัทเราเริ่มจาก iOS มาก่อน เริ่มจาก เอ่อ ทำแอปบน บน Apple Store มาก่อนใช่ไหมคะ แล้วก็พอเรามาทำ Photoup เนี่ย เราก็ได้รับเสียงเรียกร้องกรนว่า
อืม
ว่าทำไมไม่มีใน Android
ใช่ไหม
เราก็เลยเริ่มทำ
พอผู้ใช้เดี๋ยวนี้เริ่มครึ่งๆแล้วนะ
ใช่ใช่ แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยทาง Google Play ยังไม่อนุญาตให้ทางประเทศไทยขาย
อื ม
in-app purchase ในแอป
อืม
ซึ่งเพิ่งอนุญาตเดือนที่แล้วนี่เอง ซึ่งเป็นข่าวดีมากสำหรับพวกเรานะคะ
ค่ะ
ก็เลยเพิ่งเริ่มต้น แต่ว่าในอนาคตก็ตามมาแน่นอน
ค่ะ ก็หมายถึงว่าก่อนหน้านี้ก็ลงทุนไปก่อนล่วงหน้าเยอะยังไม่ได้หาตังค์ได้มากนัก ถูกไหมเพราะแอปพี่ให้โหลดฟรี
ใช่ใช่
หลังจากนั้นเพิ่งจะเอา Sticker ที่น้องๆวาดมาเริ่มขายได้บ้างทำรายได้ได้บ้าง
ใช่ค่ะใช่
อืม
ใช่
แต่ยอดโมเดลก็ได้ใจคนไปแล้วคือสร้างแฟนคลับก่อน หลังจากนั้นคนเริ่มดาวน์โหลดได้ตังค์ไหมพี่
ใช่ ได้ตังค์ไหมได้นะคะ ก็คือว่าอย่างที่พี่บอกก็คือว่าเขาชอบศิลปินอยู่แล้วอะสมมติเขาเป็นแฟนเพจอยู่แล้วอะ
อืม
แล้วเขาแบบเอ้ยเอางานน่ารักน่ารักของศิลปินที่เขาชอบอะมาเก็บในรูปถ่าย ราคาแค่แบบ ศูนย์จุดเก้าเก้า เหรียญ
อืม
สามสิบ บาท ต่อหนึ่งเซต
อืม
สี่สิบ ตัว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแฟนที่เป็นแฟนของเราจริงๆก็จะตามโหลด
อืม ค่ะ
อัปเดตมาจื้อซื้อซื้อ
ซื้อซื้ สุดท้ายนี้ให้ฝากอะไรถึงซีเชื่อว่ายังมีน้องๆที่มีฝีมือและมีลายเส้นต่างจากน้องๆอย่างนี้เราเห็นไอดอลของเราสามคนน่ารักน่ารักหน้าเด็กๆแบบนี้เป็นแรงบันดาลใจเพราะว่าบางคนซีเชื่อว่าโหลดไปยังไม่รู้ตัวเพิ่งเคยเห็นหน้าเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาไปโพสต์ใน YouTube กันเนี่ยว่าเฮ้ยน้องเขาน่ารักน่ารักแล้วก็รุ่นใหม่เนี่ยก็อยากวาดได้บ้างอยากลองทำแอปแบบนี้ได้บ้างเราเข้ามาอยู่ในกวนได้ไหมอย่างนี้นะคะเปิดโอกาสไหม
เราเปิดโอกาสมากนะคะ แล้วก็สำหรับคนที่อยากจะทำงานกับ Photoup นะคะ ส่งผลงานมา
อืม
ได้เลยที่เข้าไปที่แฟนเพจก็ได้ค่ะ facebook dot com slash photoupapplication ส่ง
อืม
inbox เข้ามาหาพี่เป็นคนรับเอง
อืม
แล้วก็ส่งผลงานมาว่ายังไงยังไง มีหลายคนติดต่อมาอย่างน้องเปเปอร์ก็มาทางนี้ค่ะ ติดต่อพี่เข้ามา
อืม
พี่พี่ปุ๋มอยากทำแอป
อืม อ่า
พี่ดูงานแล้วแบบ เฮ้ยทำได้ทำเลย
ทำได้ ก็ทำให้อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ ใช่
เด็ดเลยอ่ะโอ้แต่ดูแล้วน้องๆมีคนขยันมาก
น้องซีอยากทำไหม น้องซีอยากทำไหม
เดี๋ยวซีทำบ้างค่ะพี่เดี๋ยวไม่รู้จะปั๊มตัวอะไรลงไปนะคะตอนนี้ยังไม่มีไอเดียเลยนะคะไม่รู้ว่าน้องๆเขานั่งขึ้นมาแล้วไอเดียมันมาจากไหนนะคะไว้วันหลังต้องมานั่งกินกาแฟกันบ่อยๆนะคะ สุดท้ายนี่หันมาข้างขวาบ้างนะคะหันมาข้างซ้ายจนจักแร้ขวาแบบแห้งแล้วนะคะ ให้ฝากอะไรถึงเพื่อนๆดีกว่าเพราะถือว่าพวกเราเป็นตัวอย่างไอดอลที่ งานก็หนักอยู่แล้วมั้งงานปกติธรรมดาใช่ไหม ยังมาทำแอปพลิเคชันเองแล้วมีอัปเดตอยู่เรื่อยๆกันทุกคนด้วยนะคะฝากถึงการมีแรงลุกขึ้นมาทำอะไรที่อย่างแอปพลิเคชันเรื่องเล็กๆที่มันสื่อสารกับคนได้จำนวนมากแบบนี้
อืม ค่ะสำหรับ
คำถามนี้ยากมาก
ยากมากเลยอ่ะ <laughs> ก็สำหรับคนที่สนใจอยากส่งผลงานนะคะก็คือให้ส่งเข้ามาที่ Photoup ได้เลยเพราะว่าพี่ปุ๋มก็ทางพี่ปุ๋มก็เปิดกว้างมากเลยแล้วก็ตรงจริงๆแล้วอะค่ะโมเองก็แบบไม่ได้มีแฟนเพจเยอะหรือว่าเป็นคนที่แบบเป็นที่รู้จักอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าพอมาทำแอปอะก็มันเป็นสิ่งหนึ่งที่พิสูจน์ว่าเราทำได้เรามียอดดาวน์โหลดตั้งแบบสามแสนแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
เออก็ดีใจค่ะที่ได้มาทำ
ต้องบอกว่ายอดดาวน์โหลดแต่ละคนนี้ไม่ธรรมดาจริงๆด้วยนะคะต้องบอกว่าลายเส้นก็น่าประทับใจทุกๆคนเลยคือดูแล้วเนี่ยไม่มีอันไหนขาดตาเลยทีเดียวแสดงว่ากวนนี้จะเป็นกวนที่ทรงอิทธิพลต่อไปแน่นอนเลยทีเดียวอ้าวไปติดตามผลงานของน้องๆเขาด้วยฟังจบแล้วใครยังไม่ได้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเหล่านั้นลองไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเหล่านั้นแล้วมา feedback บอกน้องๆอ่านกันทุกคอมเมนต์นะอ่านทุกคอมเมนต์เปล่าเวลาคนมาคอมเมนต์แอปเราอ่านหมดเนาะนะคะก็เป็นกำลังใจให้พี่ปุ๋มด้วยนะคะใครอยากที่จะเอ่อเป็นนักวาด Cartoon ชื่อดังผ่านทางแอปพลิเคชันก็เป็นอีกทางหนึ่งในการสื่อสารในยุคสมัยนี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะเยี่ยมเลยวู้